นานมาแล้วนะ มีสองเผ่าพันธุ์ที่ปกครองโลกก็คือมนุษย์กับ monster แล้วก็มีวันหนึ่งเกิดสงครามขึ้นมาระหว่างสองเผ่าพันธุ์นี้ หลังจากการต่อสู้อันยาวนาน พวกมนุษย์ก็ได้รับชัยชนะ พวกเขาน่ะได้ปิดผนึกพวก monster เอาไว้ใต้ดินด้วยเวทมนต์ หลายปีหลังจากนั้น ภูเขาเอฟบอท สองศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ ตำนานได้กล่าวเอาไว้นะ ว่าใครก็ตามที่สามารถปีนขึ้นไปบนภูเขานั้นได้ จะไม่มีทางได้กลับมา อ่ะคุณผู้ชมอันนี้คือน่าจะเป็นตัวละครเรามั้งนะ <laughs> น่าจะสะดุดเถาวัลย์นะคุณผู้ชมเนาะ ดูน่าจะเป็นเถาวัลย์ อ่ะตกแล้วนะคุณผู้ชมตัวละครเราใช่ไหมตกลงไปในหลุมใหญ่ๆ อ่ะหน้าหน้าขมำพื้นเลย อันนี้ อ่ะก็คงเป็นหนทางเป็นเส้นทางเข้าไปต่อละมั้งเตรียมผจญภัยกันนะคุณผู้ชมนะ Undertale กด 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 อ่ะ อ่ะ คุณผู้ชมฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับเกม อันนี้อะไรนะ ไม่ใช่กลับสิ เกมนี้เป็นเกมใหม่เนาะ เกม Undertale นะคุณผู้ชมเนาะ น่าจะเป็นแนวเนื้อเรื่องผจญภัยนะคุณผู้ชมนะ อ่ะ งานก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะฮะ บิกินเลยเนาะ ตั้งชื่อ ตั้งชื่อคนที่ตกลงมานะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเราชื่อขนมครกนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวขนมครกค่ะ คุณผู้ชมมันให้ตั้งชื่อแค่ อะไรหกตัวอักษรนะคุณผู้ชมเราได้แค่นี้ อ่ะงั้นขนมแล้วก็ X ไปแล้วกันนะคุณผู้ชมนะมันครกไม่พอ <laughs> เป็นขนม X นะคุณผู้ชมนะอ่ะ โอเคจ้ะถ้างั้นเริ่มกันเลยดีกว่า ขนม เริ่มมันจ้า อันนี้เป็นชื่อที่ถูกต้องของคุณใช่ไหมชื่อขนม X นะฮะ <laughs> โอเคจ้ะถูกต้องขนม ตื่นเต้นจังเลยคุณผู้ชม อ่า นี่ตัวละครของเราใช่ไหมที่ตกถือว่าโชคดีนะคุณผู้ชมตกลงมาบนบนบนพุ่มดอกไม้อ้าวเอาควบคุมได้แล้วเหรอ <laughs> อ่ะเราก็นึกทำไร คุณผู้ชมฮะไป มีทางเดียวนะคุณผู้ชมกดอะไรได้ไหม กดเลยไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมนะอ่ะไปไป หน้าตาน่ารักเชียวนะตัวละครของเราตัวขนมนะ อ่ะอ่ะมีประตูนะคุณผู้ชมเข้าไป ดอกไม้นะคุณผู้ชมนะ สวัสดีฉันชื่อฟลาเว่นะฟลาเว่ดอกไม้ เอิม เธอน่ะเป็นคนใหม่ที่มาใต้ดินใช่ไหมล่ะ เอาละนะเธอเนี่ยคงจะต้องกำลังสับสนอยู่แน่ๆเลยล่ะ ใครบางคนก็ควรจะสอนเธอนะเกี่ยวกับสิ่งต่างๆว่าที่นี่มันเป็นยังไง ฉันว่านะตัวฉันคนเก่าเนี่ยก็คงจะต้องทำแบบนั้นเหมือนกัน พร้อมหรือยังล่ะ ไปกันเลย เห็นหัวใจนี่ไหม เนี่ยคือวิญญาณของเธอนะ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการมีชีวิตอยู่ของเธอเลย วิญญาณของเธอน่ะจะเริ่มจากอ่อนแอนะ แต่ว่าก็สามารถที่จะเติบโตอย่างแข็งแกร่งได้ ถ้าเกิดเธอน่ะได้ แอล วี level up ละมั้งนะคุณผู้ชมเนาะ ถ้าเกิดอ๋อมี up level ด้วยเหรอ และ แอล วี แปลว่าอะไรอย่างนั้นเหรอ ทำไมล่ะ ก็ love ยังไงล่ะ อ๋อ แอล วี ไม่ใช่ level นะคุณผู้ชม แอล วี คือ love นะ เธอน่ะต้องการความรักนี่ ใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องกังวลหรอกนะ เดี๋ยวฉันน่ะจะให้ความรักกับเธอก็แล้วกันนะ เอาละนะ ความรักเนี่ยก็ได้ถูกแบ่งปันให้แล้วละนะ ไอ้เจ้าก้อนกลมๆเล็กๆสีขาวเนี่ยก็คือมิตรภาพนะ เธอพร้อมหรือยังล่ะ ลองไปดูรอบๆก็แล้วกัน อ่านไม่ทันเลย อุ้ย คุณผู้ชมทำไมเลื่อนเราลดลงล่ะ แกไอ้โง่ ในโลกนี้น่ะ มันก็มีแค่ฆ่าหรือถูกฆ่าก็เท่านั้นล่ะ เอ้าคุณผู้ชม <laughs> จะมีใครหน้าไหนกันล่ะ ที่จะยอมพลาดโอกาสทำแบบนี้ ไว้คุณผู้ชม ตาย ตายแล้วคุณผู้ชมทำอะไรเรา ไอ้ไอ้คุณผู้ชมทำไงล่ะ คุณผู้ชม อุ้ย อ้าว ทำไม อุ้ย มี มีวิญญาณมาช่วยเหรอคุณผู้ชม ช่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่แย่จังเลยนะ ถึงมาทรมานแล้วก็ทำร้ายเยาวชนที่ยังไร้เดียงสาน่าสงสารแบบนี้ อ๋อ ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ หนูน้อย ฉันน่ะคือโทเรลนะ เป็นผู้ดูแลของที่ซากปรักหักพังแห่งนี้เองแหละ ฉันน่ะจะมาที่นี่ทุกวันเลยนะ เพื่อที่จะดูว่ามีใครเผลอตกลงมาที่นี่บ้างหรือเปล่า เธอน่ะเป็นมนุษย์คนแรกเลยนะ ที่ตกลงมาที่นี่ในเวลานานแสนนานมาแล้ว มาเถอะเดี๋ยวฉันน่ะจะสอนเธอเองนะ เกี่ยวกับสุสานใต้ดินแห่งนี้น่ะ อ๋อที่นี่คือสุสานใต้ดินเหรอคุณผู้ชม อ่ะ มาทางนี้นะ เราไม่ไปได้ไหม <laughs> อุ้ยเรากลับได้ด้วยนะคุณผู้ชม เราขอดูก่อน อ่ะ กลับมาก็ไม่มีอะไรใช่ไหม อันนี้เป็นเตียงดอกไม้สีทองนะคุณผู้ชม พวกเขาน่ะคงจะต้องอะไรพังไปแล้วล่ะ หลังจากที่เธอตกลงมาน่ะ <laughs> เราทำให้ดอกไม้พังว่างั้นเถอะนะ อ่ะอ่ะไปไปไปรู้สึกผิดเลยทำดอกไม้ทำเตียงดอกไม้พังนะคุณผู้ชมแต่ก็ขอบคุณนะที่ช่วยรองรับร่างของเราไว้ไม่งั้นเราแย่แน่เลยคุณผู้ชม ไปไหนไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมนะอ่ะต้องไปทางนี้แล้วล่ะไปก็ได้ อ่ะโทเรียลว่าไงจ๊ะ อ่ะ โทเรียล เราเข้าไปแล้วจะเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ตอนนี้เริ่มระแวงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ เอาไปต่อเหรอเอ๊ะอันนี้คืออะไรอะโทเรียลเอ๊ะเดี๋ยวอันนี้คืออะไรก่อน อันนี้เป็นเงามืดซากปรักหักพังแห่งนี้นะดูเหมือนจะทำให้เธอเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นเลยล่ะ เอช พี อ๋อ เอช พี ก็เลยฟื้นนะคุณผู้ชมอ๋อ อ๋อมี save ด้วยอ่ะอันนี้คือ save ว่างั้นเถอะอ่ะ save ก่อนเลยจ้ะ ขนมนะขนมเลเวลหนึ่งโอเค รูนอ่ะทางเข้าของซากปรักหักพังนะคุณผู้ชมนะ โอเค save เหมือนเดิมใช่ไหม <laughs> โอเคจ้ะ โอเคไปไป โทเรียล อันนี้อะไรกลีบดอกไม้เหรออ่ะเข้าไปก็ได้จ้ะโทเรียลรอฉันก่อน ยินดีต้อนรับสู่บ้านหลังใหม่ของเธอนะหนูน้อยผู้ไร้เดียงสา ให้ฉันน่ะได้สอนเธอเกี่ยวกับการทำงานต่างๆของซากปรักหักพังที่นี่ก็แล้วกันนะ อ๋อคุณผู้ชมมีปุ่มเหยียบบนพื้นได้ด้วยนะคุณผู้ชมนะ ที่นี่น่ะมันเต็มไปด้วย puzzle นะปริศนาต่างๆมากมาย มีกับดักโบราณต่างๆเลยนะตั้งแต่ประตูกลจนถึงสิ่งต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงได้ เธอน่ะจะต้องแก้ไขปริศนานั้นนะจากแต่ละห้องแต่ละห้องเลย ก็ปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆนะเมื่อเห็นอะไรพวกนั้นน่ะ ฮะ เนี่ยเหรอ เหยียบแล้วอะไม่เห็นมีอะไรเลยคุณผู้ชมอันนี้อะไร กดอะไรไม่ได้นะคุณผู้ชมนะอันนี้อะไร จะมีแต่คนที่ปราศจากความกลัวเท่านั้นนะที่จะเดินหน้าต่อไปได้ ก็อาจจะเป็นคนกล้าหาญหรือคนโง่ก็ไม่รู้เหมือนกันล่ะแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นแบบไหนแล้วก็จะต้องไม่เดินตรงถนนตรงกลางนะอ่าเป็น puzzle เนาะไม่เดินถนนตรงกลางงั้นเราจะต้องเดินริมๆนะคุณผู้ชมนะ ใช่ไหม การที่จะเดินหน้าต่อไปที่นี่น่ะเธอน่ะจำเป็นที่จะต้องกดสวิตช์หลายๆอันเลย ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะฉันน่ะได้แปะสวิตช์เอาไว้แล้วล่ะว่าอันไหนเนี่ยที่เธอจะต้องกด อ่ะ อ่ะ <laughs> บทเดิมเลยเหรอคุณผู้ชม อ่ะโอเคบทเดิมนะบทเดิม อันนี้อ่านว่าอะไร กด Z เพื่อจะอ่านทรายนะก็เนี่ยกดแล้วโอเค คุณผู้ชมอ่ะ เขาบอกไม่ให้เราเดินตรงกลางคุณผู้ชมแล้วป้ายมันจะเชื่อถือได้ปะ ให้ยืนอยู่บนทางนะคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมห้องเมื่อกี้ป้ายบอกว่าห้ามเดินตรงกลางแต่อันนี้บอกให้เดินตรงกลางตรงทาง อันนี้เหรอสวิตช์เนาะ อ่ะสวิตช์อันแรกเนี่ยอยู่ตรงกำแพงตรงนั้นนะ แล้วไงฉันต้องกดเลยเหรอ ต้องการให้ช่วยเหลืออะไรหรือเปล่าล่ะ ไปกดสวิตช์ตรงกำแพงสิ มาเถอะ เธอทำได้ อ่ะอ่ะโอเคจ้ะ โอเคจ้ะ ก็ได้ ผ่านไปยังยังไม่ผ่าน อ่ะ กดก็ได้ กด อืม กดแล้ว อะไรอีกล่ะ อ๋อ นี่มีแท็บอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชม เราเราเดินไปไม่ได้นะ <laughs> เราอยากรู้อยากเห็นไปหมดเลยคุณผู้ชม ไปเถอะ กดสวิตช์ตรงกำแพงทางด้านซ้ายมือ ถ้าเรากดอันนี้จะเป็นอะไรไหมอะ ฮะ โอ้ ไม่นะ ไม่ เธอน่ะ จะต้องกดสวิตช์อีกอันนึงเซ่ ฉันน่ะอุตส่าห์แปะฉลากเอาไว้ให้เธอแล้วนะ <laughs> ก็เราอยากลองอ่ะ อ่ะ กดก็ได้ อู้ เยี่ยมมากเลย ฉันน่ะ ภาคภูมิใจในตัวเธอมากเลยนะ หนูน้อย พวกเราน่ะ ไปห้องถัดไปกันดีกว่านะ คุณผู้ชม แล้วเรากดอันนี้ได้ไหม อ๋อ ซื้ออันนี้ไม่ทำงานนะ ทำงานไม่ได้ ต่อให้กดก็ไม่มีประโยชน์ว่างั้นเถอะ ในฐานะที่เป็นมนุษย์ที่อาศัยอยู่ใต้ดินที่เนี่ย ก็อาจจะมี monster ที่จะมาทำร้ายเธอเหมือนกันนะ เธอน่ะจำเป็นที่จะต้องเตรียมพร้อมนะสำหรับสถานการณ์แบบนั้น อย่างไรก็ตามนะ ไม่ต้องกังวลไปหรอก เพราะว่ากระบวนการจัดการเนี้ยมันก็ง่ายๆล่ะ เมื่อเธอได้พบกับพวก monster นะ เธอน่ะก็จะเข้าสู่โหมดการต่อสู้ ในขณะที่เธอน่ะยังอยู่ในโหมดการต่อสู้แล้วก็นะ ต้องพยายามใช้บทสนทนาที่เป็นมิตรนะ ในการจัดการอ่ะต้องต้องพูดเป็นมิตรเหรอคุณผู้ชมนะ แล้วเดี๋ยวฉันน่ะจะมาช่วยเหลือจัดการความขัดแย้งนะ อ๋อเหรอ โทเรียลจะมาช่วยเหรอ ก็ลองฝึกซ้อมไปคุยกับไอ้เจ้าตัวดัมมี่นั้นก่อนกันละกันนะ เนี่ยเหรอดัมมี่ ฉันคุยกับโทเรียลได้ไหม ต้องการเธอต้องการความคิดเกี่ยวกับประเด็นที่จะพูดคุยหรือเปล่า เอิมปกตินะ ฉันน่ะมักจะมักจะเริ่มบทสนทนาว่า อ่า สวัสดี เธอน่ะอาจจะลองถามพวกเขาก็ได้นะ ว่าเขาน่ะชอบอ่านหนังสือประเภทไหน การพูดตลกตลกเนี่ยก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ เหมือนกับเป็นการทำลายน้ำแข็งน่ะ ลองฟังอันนี้ดูกันแล้วกันนะ พวกโครงกระดูกน่ะ เขาปูหลังคาของพวกเขาด้วยอะไร ใช้ชิงเกิลยังไงล่ะ คุณผู้ชม อะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชม <laughs> ไม่เข้าใจมุก อาจจะเป็นมุกภาษามั้งอ่านแล้วไม่เข้าใจอ่ะจุดจุดจุดรู้ตัวเหรอจ๊ะว่ามุกแป๊กน่ะ <laughs> โทเรียวอืมฉันว่ามันออกจะดีนะ <laughs> ฉันไม่เข้าใจอะเธอ <laughs> คุณผู้ชมเราไม่เข้าใจอ่ะไม่เป็นไร เราฝึกคุยกับดัมมี่ดีกว่านะคุณผู้ชม อุ้ย อันนี้ fight mode นะคุณผู้ชมนะ เธอน่ะได้เผชิญหน้ากับ dummy นะคุณผู้ชม อุ้ยคุณผู้ชมนี่เรามี fight นะ แล้วก็มี act act คืออะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมนะ มี item ด้วยแล้วก็มี mercy ด้วยนะคุณผู้ชม mercy คือเมตตานะคุณผู้ชม act นี่ act อะไรอ่ะ ให้หัวใจ dummy เหรอ อ๋อคุณผู้ชม อ๋อแล้วทำอะไรเรา act ก่อน พอ act แล้วเราก็ไปเลือกเราทำอะไร act กับ dummy ถ้า act กับ dummy ก็เช็คนี่ตรวจสอบนะ talk นี่พูดคุยอ่ะลองพูดคุยดีกว่าไหมคุณผู้ชมนะ เราเนี่ยก็คุยกับ dummy นะ แล้วก็จุดจุดจุด ดูเหมือนจะ <laughs> ไม่มีบทสนทนาอะไรมากมายนะคุณผู้ชมนะ โทเรียก็ดูเหมือนจะมีความสุขในตัวของเราแหละคุณผู้ชมนะ เอาชนะแล้วเหรอ เราชนะแล้ว ได้ศูนย์ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้ศูนย์ทอง โอ้ จะได้ทองด้วยนะคุณผู้ชมนะ อ่า ดีมากเลยนะ เธอเนี่ยเก่งมาก อ่ะ เสร็จแล้วเหรอ สู้อีกได้ไหม เราว่าต่อให้เราโจมตีหรือต่อให้อะไรพวกนี้มันก็ไม่ทำอะไรหรอกนะ เพราะว่ามัน <laughs> เพราะมันเป็นดัมมี่ แล้วก็มีปริศนาอยู่ในห้อง อยู่ในห้องนี้ด้วยนะ ฉันสงสัยจังเลยนะว่าเธอเนี่ยจะสามารถแก้ปัญหาได้หรือเปล่า อ่ะเดินตามคุณผู้ชม โห ต้องเดินตามติดขนาดนั้นเลยเนาะ อะโทเรียจ้า อุ้ย อะไรเนี่ย Frog It Frog It โจมตีเรานะคุณผู้ชม Frog It เรา เรา mercy ได้ไหม เราไม่โจมตีได้ไหม spare นี่ไว้ชีวิต น้อง spare ไว้ชีวิต flee นี่หนีนะคุณผู้ชมนะ เอาละ act act มีอะไรบ้าง act เช็ค act compliment เอ้ยชม คุณผู้ชมเขาบอกให้สนทนาแบบเป็นมิตร เราชื่นชมดีกว่าเนาะ เราชื่นชม ถ้า threat นี่จะเป็นคุกคาม อ่ะเราชื่นชม นายหล่อจังเลยจะ Frog It อ้าว Frog It ไม่เข้าใจที่ที่เราพูดนะคุณผู้ชม แต่ว่าก็รู้สึกเหมือนตัวลอยอยู่ดี <laughs> เอ้าไม่เข้าใจแต่ก็มีความสุขว่างั้นเถอะ อ่าโทเรียมาช่วยแล้วคุณผู้ชม เราชนะแล้วนะคุณผู้ชม เราได้ศูนย์ อี เอ็กซ์ พี ได้ศูนย์ทอง คุณผู้ชมถ้าเกิดเราเป็นแบบนี้เราจะไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี เลยใช่ไหมงั้นเราก็จะไม่เก่งขึ้นสิคุณผู้ชม แต่โทเรียบอกให้เรารอจนกว่าที่เขาจะมาช่วยแก้ไขปัญหาเนาะ อ้าว ฮัลโหล อ๋อ นี่ไง puzzle เนี่ยแหละปริศนา แต่ว่านี่จับมือฉันสักแป๊บนึงสิ โอ้ โอ้ โอ้คุณผู้ชมเราจำไม่ได้นะ ถ้าเกิดส่งเรากลับมาเราจำไม่ได้นะว่าเดินยังไงอะ ก็ปริศนาเนี่ยก็อาจจะดูเหมือนเอ่ออันตรายเกินไปสำหรับเธอสักนิดนึงเหมือนกันนะ เรากลับได้ไหมอุ๊ย อ๋อคุณผู้ชมกลับก็กลับได้แหละ แต่ว่าจะตายไหม <laughs> คุณผู้ชมไม่เห็นอันตรายเลย <laughs> คุณผู้ชมไหนบอกอันตรายไม่เห็นจะอันตรายเลยคุณผู้ชมคือเราลืมอ่านป้ายเนี่ยเลยจะกลับมาอ่านไม่ใช่แล้วหรอก อ่ะทางตะวันตกของห้องนี้นะ มันก็จะเป็นจะเป็นบูปรินท์ของห้องทางฝั่งตะวันออกอืมอะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้นะอ่ะคุณผู้ชมเราไปดีกว่านะคุณผู้ชมนะ ไม่เห็นอันตรายเลยอ้าวอันตรายอ๋อถ้าอันตรายมันจะเดินไม่ได้ว่างั้นเถอะคุณผู้ชม มันยังเมตตาเราอยู่นะ เธอเนี่ยทำได้ดีมากเลยนะจนถึงตอนนี้น่ะหนูน้อย อย่างไรก็ตามนะฉันน่ะก็มีคำขอที่อาจจะยากที่จะขอเธอเหมือนกัน จุดจุดจุด ฉันน่ะอยากจะขอให้เธอนะเดินไปยังตรงปลายสุดทางห้องนี้ด้วยตัวของเธอเองนะ ยกโทษให้ฉันด้วยก็แล้วกันนะที่ขอแบบนี้น่ะ อ้าว แล้วทำไมเพลงเปลี่ยนล่ะคุณผู้ชม อันนี้ปีนได้ไหม <laughs> คุณผู้ชมทอเรียวอย่าทิ้งไว้อย่างนี้นะ ทอเรียว <laughs> ทอเรียวไม่เห็นมีอะไรเลยคุณผู้ชม มีอะไรไหมไม่มีอะไรเลยนะ ฮัลโหลทอเรียว รอก่อน ไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชม อะไรล่ะเนี่ย จุดจุดจุดอ๋อ นี่คือทอเรียวเหรอ จุดจุดจุด มาแอบอะไรหลังเสาเนี่ย <laughs> สวัสดีจ้าหนูน้อยไม่ต้องไม่ต้องกังวลไปหรอกนะฉันน่ะไม่ได้ทอดทิ้งเธอหรอก ฉันน่ะก็แค่หลบอยู่หลังเสาอันนี้เท่านั้นเอง ขอบคุณนะที่เชื่อมั่นในตัวฉันน่ะ อย่างไรก็ตามนะมันก็มีเหตุผลสำคัญนะที่ฉันน่ะให้เธอทำแบบนี้ เพื่อที่จะได้ทดสอบดูว่าเธอน่ะสามารถพึ่งพาตัวเองได้หรือเปล่า ฉันน่ะจะต้องไปทำธุรกิจอะไรบางอย่างด้วยละนะ และเธอน่ะก็คงจะต้องอยู่ตัวคนเดียวสักพักหนึ่งเหมือนกัน ได้โปรดอยู่ที่นี่นะ มันน่ะอันตรายถ้าเกิดเธอจะไปสำรวจที่นี่โดยตัวของเธอคนเดียวน่ะ ฉันน่ะมีความคิดแล้วล่ะนะ เดี๋ยวฉันน่ะจะให้โทรศัพท์กับเธอนะ ถ้าเกิดเธอจำเป็นที่จะต้องใช้มันแล้วแล้วก็นะก็แค่ลองโทรหาฉันก็แล้วกันนะ ทำตัวดีๆล่ะตกลงไหม อ่ะเราได้โทรศัพท์มาเหรอคุณผู้ชม คุณผู้ชมเดี๋ยวนะ อ่ะขนมขนมเลเวลหนึ่งนะคุณผู้ชม เอส พี ยี่สิบ item ไม่มีอะไรเลย stat stat อ่ะ stat ก็ไม่มีอะไรนะมี call นะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเรา call เลยได้ไหม <laughs> สวัสดีอันนี้อันแรกสวัสดีนะอันแรกก็พูดเกี่ยวกับตัวเองอันที่อันที่สามบอกว่าเรียกเรียกเธอว่าแม่เหรออันที่สี่จีบนะคุณผู้ชมตลกไหมจะไปจีบทอเรียลอ่ะสวัสดีก่อน โทรศัพท์ อ่านี่ทอเรียลนะ เธอโทรมาเพื่อที่จะต้องการบอกว่าสวัสดีอย่างนั้นเหรอก็อ่ะก็ได้นะ สวัสดี ฉันหวังว่านั่นก็จะเพียงพอแล้วล่ะนะฮีฮี อ่ะกดคลิกวางนะแค่นี้เองเหรอเอาใหม่คุณผู้ชม เอาเอาเบลก็พูดเกี่ยวกับตัวของของตัวเองบ้างนะอ่ะโทรศัพท์นะคุณผู้ชมนะ อ่านี่ทอเรียลนะ เธอน่ะอยากจะรู้เกี่ยวกับตัวฉันมากขึ้นอย่างนั้นเหรอ ก็ ฉันเกรงว่าก็คงจะไม่มีอะไรมากหรอกนะที่จะพูดน่ะ ฉันน่ะก็เป็นเพียงแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆนะที่อาจจะงี่เง่าสักนิดนึงที่กังวลมากจนเกินไปน่ะ แล้วก็กดวางอืมอ่ะคุณผู้ชมเอาอีกอุ๊ยคุณผู้ชมมันหายไปด้วยเหมือนกันนะอุ๊ยคุณผู้ชมอันเมื่อกี้หายเนาะแต่เหลือเรียกเธอว่าแม่นะคุณผู้ชมนะอ่ะลองเรียกสิ กดต่อไปสิคุณผู้ชม อ่านี่ทอเรียลนะ หือ เธอเรียกฉันว่าแม่อย่างนั้นเหรอ ก็ ฉันว่านะ นั่นน่ะจะทำให้เธอมีความสุขอย่างนั้นเหรอ ที่เรียกฉันว่าแม่น่ะ ก็ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็นะเธอน่ะสามารถเรียกฉันว่าอะไรก็ได้เลยนะที่เธออยากจะเรียกน่ะ กดวางอ่ะคุณผู้ชมทอเรียกก็ดูใจดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ อ่ะมีจีบด้วยนะคุณผู้ชมนะลองดูนะคุณผู้ชมนะ <laughs> อ่ะกดโทรศัพท์นะคุณผู้ชมนะ หือ โอ้เออเออฮ่าฮ่าฮ่า ช่างน่ารักจริงๆเลยนะ ฉันน่ะอยากจะหยิกแก้มของเธอจังเลย เธอน่ะน่าจะสามารถหาใครบางคนที่ดูดีกว่าผู้หญิงแก่ๆแบบฉันได้อยู่แล้วล่ะนะ คลิกวางนะคุณผู้ชมเออคุณผู้ชมเราไม่รู้เราเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคุณผู้ชมนะ อ่ะคุณผู้ชมลองเซฮัลโหลทีหนึ่งได้ไหม อ่านี่ทอเรียลนะ เธอต้องการที่จะบอกสวัสดีอีกครั้งหนึ่งอย่างนั้นเหรอสวัสดีจ้า พอหรือยังล่ะจ๊ะ กดคลิกวางนะคุณผู้ชม flirt อีกได้ไหมคุณผู้ชม โอ้ที่รักนี่เธอจริงจังอย่างนั้นเหรอ หลังจากที่เธอน่ะบอกกับฉันว่าอยากจะเรียกฉันว่าแม่อย่างนั้นเหรอ เธอเนี่ยช่างเป็นเด็กที่เอิมน่าสนใจจังเลยนะ กดวางคุณผู้ชมเราว่าเราไม่ควร <laughs> เราไม่ควรจะ flirt ละแต่ก็ไม่มี flirt ให้เราแล้วนะอ่ะ say hello อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคุณผู้ชมโทรไปหาต่อนะอ่านี่ทอเรียวนะ เธอเบื่อหรือเปล่าเนี่ย ฉันว่านะฉันเนี่ยควรจะให้หนังสือเธออ่านซะหน่อยแล้วล่ะนะ ขอโทษก็แล้วกันนะที่ไม่ได้ให้ก่อนหน้านี้นะ ทำไมถึงไม่ลองใช้จินตนาการของเธอล่ะแล้วก็ลองคิดดูซิว่าจะเป็นยังไง ลองทำเหมือนกับว่าเธอน่ะคือกษัตริย์ก็แล้วกันนะ ปกครองดินแดนที่เต็มไปด้วยใบไม้โดยใช้กำปั้นเหล็กของเธอ เธอน่ะสามารถทำแบบนั้นเพื่อฉันจะได้ไหมล่ะ กดวางนะคุณผู้ชม อ๋อยังไม่ได้ คุณผู้ชมถ้าเราพูดอีกเขาจะด่าเราแล้วล่ะนะเราเราไม่คุยกันแล้วกันนะคุณผู้ชมเราไปดีกว่า คุณผู้ชมเราขอ save ก่อนได้ไหมอะโทรศัพท์มานะคุณผู้ชม สวัสดีนี่ทอเรียวนะ เธอน่ะคงจะยังไม่ได้ออกจากห้องหรอกใช่ไหม มีปริศนาอยู่ในห้องข้างหน้าด้วยล่ะที่ฉันน่ะยังไม่ได้อธิบายเธอเลย มันจะอันตรายเกินไปนะถ้าเกิดจะลองแก้ปัญหานั้นด้วยตัวของเธอเองน่ะ ทำตัวดีๆล่ะเข้าใจไหม กดวางอ่ะคุณผู้ชมเราไม่ไปก็ได้คุณผู้ชมถ้างั้นเราจะกวน เราจะโทรไปสวัสดีทอเรียวต่อไปนะคุณผู้ชมนะ สวัสดีหนูน้อย โทษนะฉันก็ไม่รู้จะคุยอะไรต่อแล้วล่ะ มันก็ดีนะที่ได้ยินเสียงเธอแบบนี้น่ะ กดวาง อ่ะคุณผู้ชมโทรต่อไปค่ะนี่ทอเรียวนะสวัสดีหนูน้อยโทษทีนะฉันก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วล่ะคุณผู้ชมมันหมดแล้วคุณผู้ชม มันหมดแล้วเราต้องไปแล้วล่ะคุณผู้ชม save ก่อนนะคุณผู้ชมนะ อ่าเป็นเสียงที่ดูเหมือนจะมีความรู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยความสนุกสนานเลยนะแล้วก็ผ่านทะลุมาจากกองใบไม้ที่เธอเนี่ยได้มีความมุ่งมั่นเลยล่ะ เอช พี เต็มแล้วนะคุณผู้ชมเรา save ก่อนนะคุณผู้ชมนะ save แล้วคุณผู้ชม คุณผู้ชม save แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้อุ้ย คุณผู้ชม <laughs> เราโดนโจมตีวิมซันวิมซัมเข้ามาหาเรานะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเราเรา act ได้ไหม act กับวิมซัมนะคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมนี่เช็คเช็คแล้วก็อะไรเนี่ยทำให้หวาดกลัวคุณผู้ชมอันนี้ปลอบโยนนะคุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมเราปลอบโยนก็แล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะ หลังจากพูดมาได้ครึ่งประโยคแล้วนะวิมซัมเนี่ยก็ดูเหมือนจะระเบิดน้ำตาออกมา <laughs> แล้วก็วิ่งหนีไป <laughs> คุณผู้ชมอยู่ดีๆมันวิ่งมันมันร้องไห้ทำไม เอาเราชนะแล้วนะคุณผู้ชมนะ เราก็ได้ศูนย์ อี เอ็กซ์ พี ได้ทองศูนย์ทอง คุณผู้ชมเราเรา save ก่อนนะคุณผู้ชมนะ <laughs> เรา save ก่อนนะคุณผู้ชมนะ โอเค save ก่อนแล้วคุณผู้ชม ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้พอที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ถ้าเกิดใครชอบ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็มาพูดคุยกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเนี่ยเราคงจะต้องมาดูอีตัวฟล็อกกิตแล้วนะคุณผู้ชมนะ อาจจะต้องไม่รู้จะทำอะไรกับมันนะ เดี๋ยวลองไปคุยกับมันดูนะคุณผู้ชมเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ